เมืองนี้คือเมืองที่เหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้เมื่อหลายพันปีก่อน และตั้งอยู่ในประเทศที่มีอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เป็นหมู่บ้านครับที่มีแม่น้ำไหลตัดผ่านอยู่ตรงกลางเมือง ที่รายล้อมไปด้วยบ้านโบราณตลอดสองข้างทาง และเป็นหมู่บ้านที่เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย และเป็นหนึ่งในเมืองที่คุ้มค่ามากๆครับ ที่ควรมานอนสักครั้งหนึ่งในประเทศจีน
คือแบบเฮ้ยตอนกลางคืนมันสวยขนาดนี้เหรอเนี่ย
และที่นี่คือหมู่บ้านโบราณ Fenghuang
สวัสดีครับโอเคฮะตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งครับนี่คือสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับมาที่ประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้เรามาอยู่ที่มณฑลหูหนานผมเคยมาแล้วแหละรอบหนึ่งนะครับแล้วก็คราวที่แล้วมาก็เป็นผู้ประสบภัยรอบนี้ก็เลยมาแก้มือนะครับซึ่งเช็คอากาศอย่างดีว่าจะต้องอากาศดีแน่นอนปรากฏมาถึงก็คือพยากรณ์อากาศว่าฝนตกเหมือนเดิมนะฮะผมก็งงเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไป destination นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองโบราณที่ตอนนั้นผมมาผมชอบมากแล้วมันสวยมากนั่นคือเมือง Fenghuang นะฮะก็คือตอนนี้เราสตาร์ทที่ฉางซาเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปลงที่ Fenghuang กันตอนนี้ก็6 โมงเช้าพอดี ไปออกเดินทางกันเลย โอเคครับเข้ามาข้างในแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ในสถานีรถไฟฉางซา South Railway Station คือจริงๆเราไปรอบ7:20 แต่ตอนนี้บนจอมันยังไม่ขึ้น โอเคครับเดิน เข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันเราจองเป็นที่นั่ง First Class นะฮะ ตู้หนึ่งก็คือตู้นี้แหละ อันนี้คือ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือตู้เบอร์1 First Class ก็คือตรงเนี้ย ที่นั่งของรถไฟจีนความเร็วสูงครับจะมีอยู่3 type นะฮะคือมีชั้น2ชั้น1แล้วก็ชั้นธุรกิจซึ่งชั้นธุรกิจแพงสุดอันนี้เรานอนมานั่งชั้น1ซึ่งชั้น1เป็นราคา ระดับกลางนะฮะ ตีง่ายๆครับคนละประมาณ 1,600 บาทก็เป็นนั่งข้ามเมืองนะ ซึ่งเราต้องนั่งนานทั้งหมด2 ชั่วโมงเกือบครึ่งแล้วก็ที่นั่งดีเลยแบบ ไง ดูคุณนี่ สบาย มีเนี่ยแขวนเสื้อแบบญี่ปุ่นเลยฮะ มี ตั้งได้ เขาไม่ได้ทำมาเล่นๆเอนได้ฮะ เบาะเอนได้เยอะมากนะครับ อ๋อลืมเล่าเรื่องการซื้อตั๋วนะคือตั๋วเนี่ยเรา ซื้อผ่านพวก เอเจนต์อย่างของผมเนี่ยลองซื้อผ่าน trip.com นะฮะ trip.com เสร็จปุ๊บเขาจะออกตั๋วมาในอีเมล เป็นเบอร์เลขที่นั่งแค่นั้นเลย เขียนอีเมลมาเลยตอนแรกงงว่าเอ้ย ไม่มีตั๋วให้เหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องแล้วมาถึงหน้างานนะครับเราแค่เอาพาสปอร์ตเราไปสแกน ก็คือจะผ่านเครื่องมาได้เลยจบแค่ใส่พาสปอร์ตกับชื่อให้ถูกก็พอ
车上电源插座仅限于笔记本电脑、
นี่ฮะ มากกว่าออกตรงเวลาก็คือออกก่อนเวลา1 นาที
手机、平板电脑、电动剃须刀、
รถไฟเที่ยว 7:20 รถออก
移动充电器的充电。请您在充电时注意用电安全，使用手机等电子产品时尽量降低声音。
7:19 ออกเลย ไปแล้วครับ ถึงแล้วนะครับ คนลงเยอะมาก แล้วก็รถไฟนั่งสบายมากนะ เร็วด้วย จริงๆก็เคยนั่งเมื่อรอบที่แล้วแล้วแหละ แต่แค่รอบนี้เหมือนสถานีมันเยอะขึ้นนะฮะ เหมือนแบบมันมีถี่ๆทุกที่เลยอะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองตัวเมือง Fenghuang ครับ เป็นเมืองโบราณนะ ตอนนี้บรรยากาศคือเหมือนแบบฝนตก เพิ่งหยุดไปแล้วก็เป็นหมอกๆ ก็สวยดีนะ โอเคทุกคนวิธีการเข้าไปยัง Fenghuang นะครับ ที่เมืองโบราณเนี่ย มันจะมีรถเป็น Sightseeing Express เป็นรถใหม่เลยรถไฟแม่เหล็ก จะเห็นวิว แต่เมื่อกี้ฝนตกเราเลยไม่ขึ้น เพราะว่ามันตกคนละ 38 หยวนนะ แล้วก็จะมีรถบัสราคา 7 หยวน นั่งไปลงใกล้ๆ กับอีกวิธีหนึ่งคือแท็กซี่ ซึ่งแท็กซี่เมื่อกี้กดในแอปดีๆเนี่ยมันประมาณ 20 กว่าหยวน 20 กว่าๆตกคนละประมาณ 5-6 หยวนก็คือพอๆกับนั่งรถบัสอะแปลว่านี่คือแล้วแต่เราจะเลือกว่าจะนั่งแบบไหนนะ นี่นะครับทุกคนตั๋ว ราคาคนละ 7 หยวน 7 4 28 รถบัสมันมี 2 เส้นทางนะฮะ แต่เราเลือกเป็นลาย 2 ซึ่งก็อธิบายคุยกันยากนะเพราะว่าพนักงานเขาพูดภาษาอังกฤษ ไม่ค่อยได้ แต่ว่าเราก็กดแอปแปลได้นะเขาก็คือเขาค่อนข้างเข้าใจพยายามอยู่ บนรถนะครับคนละ 7 หยวนขึ้นมาที่นั่งมีจำกัดบนรถเมล์ฮะ ถ้าไม่ทันก็ยืน ซึ่งผมคำนวณแล้วว่าแท็กซี่ 4 คนถูกกว่า ได้นั่งด้วย พลาดซะแล้ว สรุปนะครับ รถบัสมันส่งไม่ถึงในเมืองอ่ะมันส่งแค่แบบตรงรอบนอกอะฮะ เราก็ต้อง เดินเข้าไปอีกแต่มันใกล้นะเดินประมาณ10 นาที คือมันไม่ได้ไม่ใกล้นะใกล้แต่แค่กระเป๋าเราหนักเราเลยอยากแบบไปถึงใกล้ๆเลยแค่นั้นเอง คือจะบอกว่าผมเคยมาเมืองนี้เมื่อประมาณแบบ 6-7 ปีที่แล้วนะจำเป๊ะๆไม่ได้ว่าปีไหนนะแต่ว่า เฮ้ยมันเจริญขึ้นมากคือถ้าไม่นับในเมืองเก่าอะรอบนอกของเมืองคือแบบ มันกลายเป็น city แบบ ที่มีตึก ใหญ่ๆอาคารดีๆแบบเต็มไปหมดแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องเดินไปนะประมาณ10 นาที
ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นิดนึงนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยเกิดอุปสรรคเล็กน้อยนะ เนื่องจากช่วงที่ผมไปเนี่ยมันมีแบบฝนตกตลอดเวลานะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้ตกหนักมากนะ แต่คือมันตกตลอดเลยใช่ไหม มันก็เลยทำให้อุปกรณ์ถ่ายทำของเราครับ คือไมค์มันช็อตครับ ทำให้เสียงที่ผมอัดมาเนี่ยหลาย ๆ ช่วงมันหายไปครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจำเป็นจะต้องเล่าด้วยการใช้วิธีการอัดเสียงในอีกรูปแบบหนึ่งในคลิป Fenghuang อันนี้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน ผมจะเล่าให้เหมือนกับตอนไปอีกรอบหนึ่งเลยนะ และต้องบอกเลยว่าที่นี่สวยงามมากครับ ผมจะเล่าให้ได้ข้อมูลครบถ้วนแน่นอน Fenghuang เนี่ยนะครับเป็นหมู่บ้านโบราณที่อยู่ในมณฑลหูหนาน และเป็นที่อยู่อาศัยของหลาย ๆ กลุ่มชาติพันธุ์นะฮะของประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นชาวแม้ว ชาวถูเจีย ชาวฮั่น และอื่น ๆ อีกกว่า 25 ชาติพันธุ์นะครับ จริง ๆ แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ยาวนานมาก ๆ นะ คือมีมาตั้งแต่ช่วง 400-700 ปีก่อนคริสตศักราชเลยนะ แต่ว่าช่วงที่ถูกสร้างให้กลายเป็นเมืองอย่างที่เห็นกันแบบนี้นะครับ เริ่มขึ้นในปี 1704 ซึ่งตรงกับสมัยของราชวงศ์ชิง นับถึงปัจจุบันนี้ก็มีอายุกว่า 300 ปีแล้วนะ ซึ่ง Fenghuang เนี่ยนะครับมีที่มาและความหมายอยู่ครับคำว่า Fenghuang เนี่ยนะครับจะมีความหมายว่านกฟีนิกซ์ซึ่งนกฟีนิกซ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตำนานต่างๆของประเทศจีนนะฮะและยังเป็นตัวแทนของจักรพรรดินีหรือว่าความเป็นผู้หญิงด้วย ส่วนที่มาของเมืองนี้นะครับเขามีตำนานเนี่ยนะเขาเล่ากันว่ามีนกฟีนิกซ์2ตัวครับได้บินผ่านมายังเมืองนี้ บินวนไปวนมา และเมื่อพบกับความสวยงามของเมือง ก็เลยทำให้นกทั้ง2ตัวนะครับต้องหยุดดูเป็นเวลานานครับก่อนที่จะบินจากไป ซึ่งนกฟีนิกซ์เนี่ยนะครับไม่ได้จะเจอกันได้ง่ายๆนะฮะและจากตำนานเรื่องเล่านี้ครับกับความเชื่อที่ว่านกฟีนิกซ์เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของชื่อเมืองนี้นั่นเองครับสรุปแล้วง่ายๆคือนกฟีนิกซ์เนี่ยแวะบินมาดูนานในความสวยงามของเมืองก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเมืองนั่นแหละรวมถึงที่นี่นะครับเคยเป็นที่อยู่อาศัยของเซินชงเหวินนักเขียนชาวจีนชื่อดังนะครับและเป็นเจ้าของนวนิยายเรื่อง The Border Town นะฮะที่เขียนในปี 1934 นิยายเรื่องนี้ครับโด่งดังมากๆนะครับถูกแปลในหลายภาษาเลยและมี setting ของฉากต่างๆเนี่ยอยู่ในเมือง Fenghuang นั่นเองซึ่งก็เชื่อกันว่าเพราะนิยายเรื่องนี้นี่แหละครับเป็นจุดที่ทำให้เมืองโบราณแห่งนี้เนี่ยค่อยๆถูกพูดถึงและเป็นที่รู้จักมากขึ้นซึ่งปัจจุบันนะครับบ้านของเซินชงเหวินเนี่ยก็ยังคงถูกรักษาไว้อย่างดีและได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของเมือง Fenghuang นั่นเอง และนอกจากนี้นะครับบ้านเรือนของที่นี่เนี่ยยังถูกอนุรักษ์เอาไว้อย่างดียังคงความสวยงามตามแบบฉบับจีนโบราณเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์มากๆนะครับทำให้ที่นี่ถูกจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ A4 นะฮะซึ่งไม่ใช่กระดาษนะครับหมายถึงว่า 4A มี A4 ตัวเนี่ยซึ่งเป็นวิธีการจัดอันดับคุณภาพของสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศจีนตามมาตรฐานแห่งชาติโดยออกแบบนะครับโดยกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของประเทศจีนเริ่มต้นมาตั้งแต่ 1A ไปจนถึง 5A นะครับรวมถึงในปี 2008 นะครับทางยูเนสโกเนี่ยก็ได้ขึ้นทะเบียนให้กับเมือง Fenghuang เนี่ยเป็นมรดกโลกอีกด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมาเที่ยว Fenghuang คือช่วงฤดูใบไม้ผลิในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมและฤดูใบไม้ร่วงนะครับในเดือนกันยายนถึงตุลาคมเพราะเป็นช่วงที่มีอากาศดีที่สุดนั่นเองครับ คือต้องบอกว่าไอตอนมาถึงเมืองแล้วเนี่ยเราจะเข้าที่พักกันก่อนครับจริงๆต้องบอกว่าที่พักใน Fenghuang เนี่ยมันมีหลายที่เยอะมากนะแล้วก็ตอน search เนี่ยมันจะงงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าแบบบางที map มันก็ไม่ตรงอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าอันที่เราเลือกครับมันมีชื่อว่า Muse Light Luxury River View Hostel โดยจากห้องพักของเราเนี่ยนะครับจะมีระเบียงครับที่แบบมันสามารถเห็นวิวของเมืองแล้วก็แม่น้ำได้เลยนั่นแหละผมก็เลยเลือกไอ้ที่พักแบบนี้น่าจะดีกว่าราคาเนี่ยประมาณ 2-3,000 บาทต่อคืนคือจริงๆก็ถือว่าแบบมันก็ไม่ค่อยแพงนะฮะเพราะมันก็เป็นที่พักที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็มันอยู่ติดริมแม่น้ำตรงกลางเลยนะฮะ โอเคฮะเมื่อกี้ก็เป็นการพาเดินดูในห้องนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันก็วิวสันจริงๆนะคิดถูกแล้วแหละที่เลือกห้องนี้ฮะแต่ไอตอนเขาพามาห้องนี้ก็งงๆนะคือเราไปเช็คอินฝั่งหนึ่งแล้วพี่เขาก็พาเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแต่ความดีงามครับคือเรามาเช็คอินตั้งแต่ประมาณแบบ10โมง11โมงเฮ้ยเขาให้เราเข้าห้องเลยครับคือห้องมันเสร็จเลยตอนแรกเข้าใจว่าแบบจะต้องเข้าห้องได้ตอนบ่าย 2แต่ว่าเขาให้เข้าเลยก็ถือว่าโชคดีมากนะฮะแล้วเขาก็แบบยิ้มๆนะพูดไม่ได้นะครับภาษาอังกฤษสื่อสารกันด้วยการใช้แอปเหมือนเดิมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจเมือง Fenghuang กัน และตรงนี้ครับนี่คือถัวเจียง Step Stone เป็นหินที่ตั้งเรียงกันอยู่กลางแม่น้ำถัวเจียงครับประกอบด้วยกลุ่มหิน 69 ก้อนมีความยาวประมาณ 100 เมตรซึ่งหินนี้เนี่ยนะครับสร้างมาเพื่อให้คนเนี่ยใช้ข้ามแม่น้ำครับซึ่งเป็นรูปแบบของสะพานแบบดั้งเดิมเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาน่าจะใช้หินอย่างนี้แหละในการข้ามซึ่งเป็นรูปแบบของสะพานแบบดั้งเดิมนะครับเขาเรียกว่าดิ่งบู้จะสร้างหินนะฮะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็เอามาตั้งเว้นกันให้คนเนี่ยแบบเดินก้าวข้ามได้อะไรแบบนี้นะถูกใช้เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางไปกลับข้ามแม่น้ำของเมือง Fenghuang ในสมัยก่อนนะฮะซึ่งเรานะครับจะสามารถเห็นรูปแบบสะพานแบบนี้เนี่ยได้จากหลายๆที่ในประเทศจีนเลยนะซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นสถานที่เก่าแก่แล้วก็มีความดั้งเดิมนั่นแหละถึงจะได้เห็นอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเดินข้ามสะพานกันนะครับทุกคนคือต้องบอกว่าไอ้ช่วงเนี้ยคนมันค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นเวลาเดินไปเนี่ยมันก็จะติดคนแล้วก็คนก็ถ่ายรูปอ่ะนี่ก็อ่ะแชะกันไปแชะกันไปแชะกันมาเนี่ยฮะก็อาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงครับนี่ฮะแล้วก็ยืนก่อนจากนั้นเราก็ส่งทีมงานครับเราข้ามอีกสะพานหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปกลับมาครับและรูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคฮะข้ามสะพานหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังจะไปที่ท่าเรือนะคือต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จริงๆก็ค่อนข้างสิ้นเปลืองเงินนะครับเพราะว่าราคามันแพงมากแต่ว่ามันมาถึงแล้วอ่ะมันก็ต้องลองสักหน่อยนะฮะจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าผมเคยนั่งเรือแล้วมันก็เป็นแบบเรือโบราณใช่ไหมเขาก็จะใช้ไม้ค้ำไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับมันเป็นเรือไฟฟ้าไปแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันก็ยังได้ feel อยู่ดีนะฮะแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่เราจะต้องสิ้นเปลืองเงินทองกันนะครับเพื่อจะไปเอาบรรยากาศนั่นเองนะ
แล้วตะโกนพร้อมกันว่า Fenghuang อะไรของเราวะ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าแม่น้ำถัวเจียงเนี่ยเป็นแม่น้ำสายหลักเลยสายสำคัญของเมือง Fenghuang และถ้าได้มาที่นี่แล้วครับสิ่งหนึ่งที่ต้องมาลองสักครั้งคือการล่องเรือ เราสามารถไปซื้อตั๋วขึ้นเรือได้ตรงใกล้ๆกับท่าเรือเลยนะครับโดยเขาจะแบ่งเป็นช่วงกลางวันกับกลางคืน ซึ่งรอบนี้เราไปกันช่วงกลางวันนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณคนละนะฮะ85 หยวน หรือประมาณ 400 กว่าบาทนั่นแหละแต่ช่วงกลางคืนเนี่ยครับจะแพงกว่านี้อีกนะเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ย Fenghuang จะเปิดไฟทั้งเมืองนะฮะจะทำให้ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลย ซึ่งเรือเนี่ยนะครับจะล่องตั้งแต่บริเวณท่าเรือที่อยู่ใกล้ๆนะครับกับ North Gate Tower ไปจนถึงนู่นเลยฮะว่านหมิงทาวเวอร์ตลอดเส้นทางครับเราจะได้เห็นนะวิถีชีวิตเห็นบรรยากาศในเมือง และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะมันคือบ้านแบบดั้งเดิมของที่นี่ด้วย โดยเขาจะเรียกบ้านแบบนี้ว่าเตี้ยวเจียวโหล เป็นบ้านในสมัยก่อนนะฮะที่ชนกลุ่มน้อยของจีนเนี่ยโดยเฉพาะที่มณฑลหูหนานเนี่ยสร้างขึ้นมา แต่จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปในแต่ละเมืองนะครับ แต่ว่าของที่ Fenghuang เนี่ยจะเป็นบ้านแบบยกสูงครับ เพราะว่าต้องตั้งอยู่บริเวณริมน้ำนั่นเอง ต้องบอกนะครับว่าบ้านแบบนี้เนี่ยตอนนี้มันหาได้ยากแล้วนะครับ ที่ Fenghuang เองเนี่ยก็เหลือแค่ไม่กี่หลังแล้ว จริงๆ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะฮะต้องมาที่นี่เลยนะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็แนะนำให้ลองล่องเรือดูนะครับ จะได้เห็นนะฮะจะๆเลยนะแบบชัดๆ ราคาอาจจะค่อนข้างสูงสักหน่อยนะครับ แต่ว่าบรรยากาศที่ได้โอเค สวยงามแล้วก็คุ้มค่าในการชมเมืองมากครับ แล้วก็ระหว่างทางนี่ฮะที่ล่องเรืออยู่เนี่ยสังเกตเห็นอย่างหนึ่งเนี่ยเหมือนเขากำลังซ้อมพายเรือกันอยู่กลางแม่น้ำเนี่ยฮะมาแล้วครับเสียงมาโอ้โหแบบจ้ำจ้ำเข้าไปจ้ำเข้าไป
อ๋อจะแข่งแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยเขาน่าจะซ้อมเพื่อไปแข่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็เลยลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูครับคือที่ Fenghuang เนี่ยจะมีเทศกาลหนึ่งที่เรียกว่า Dragon Boat Festival เป็นเทศกาลพื้นบ้านที่เขาจะมีการพายเรือแข่งกันอารมณ์เหมือนกับแบบแข่งเรือหางยาวที่บ้านเราเลยนะซึ่งนอกจากจะแข่งเรือแล้วเนี่ยนะจะมีการแข่งจับเป็ดด้วยนะครับโดยแต่ละคนเนี่ยจะต้องว่ายน้ำไปจับเป็ดนับร้อยตัวที่โยนมาอยู่กลางแม่น้ำนี่คืออยากเห็นมากนะเสียดายนะน่าจะมาตอนที่เขามีแบบแข่งอันนี้พอดี โดยจะมีการกินซ่งจือนะฮะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อบะจ่างด้วย ซึ่งเทศกาลนี้ครับจะจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนในทุกๆปีนั่นเองครับ โอเคครับพอเราล่องเรือไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะวนกลับมาจอดอีกฝั่งหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นท่าเรืออีกท่าหนึ่งซึ่งท่านี้เนี่ยนะครับจะมีสถาปัตยกรรมอันหนึ่งครับนั่นก็คือว่านหมิงทาวเวอร์หรือว่าหอคอยว่านหมิง อันนี้เป็นหอคอยแบบอิฐทรงหกเหลี่ยมครับตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำถัวเจียงที่นี่นะฮะถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 1776 ใช้สำหรับเป็นเตาเผากระดาษครับและจะมีความสูงเพียง 3 ชั้นเท่านั้น แต่หลังจากที่ตัวหอคอยเดิมครับถูกทำลายไปในช่วงที่มีการปฏิวัติวัฒนธรรมของจีนนะครับในปี 1985 เนี่ยก็ได้มีการสร้างขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับโดยรวบรวมและระดมทุนจากคนในพื้นที่ และมีการสร้างขึ้นให้สูงกว่าเดิมอีกครับจากเมื่อก่อนเนี่ยมี 3 ชั้นใช่ไหมตอนนี้ครับกลายเป็น 7 ชั้นอย่างในปัจจุบันแล้ว ซึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของเมืองนี้ด้วยครับ ระหว่างที่เดินสำรวจไปมานะครับ ตอนนี้เราต้องแวะร้านกาแฟก่อนครับ เพราะว่าร่างกายตอนนี้ต้องการคาเฟอีนมาก จริงๆมันมีคาเฟ่น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ร้านสวยๆ ดูดีๆเนี่ยหลายร้านเหมือนกัน คือร้านเขาแบบชิลๆนะ คือร้านกาแฟนี่สวยมากนะครับ แต่คนข้างในคือนั่งดูดบุหรี่กันนะฮะ อันนี้ก็แบบเขาก็ให้ดูดนะฮะ ผมก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เวลามาเที่ยวที่เมืองจีนเนี่ย คนเขาชอบดูดบุหรี่แล้วมันก็ดูดทุกพื้นที่จริงๆในห้องน้ำเนี่ยก็ดูดนะ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรฮะ คือเรามาอยู่บ้านเขาเราก็ต้องชินกับวัฒนธรรมของเขาให้ได้นะครับ อย่าเพิ่งรีบ culture shock กันนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราแวะซื้อกาแฟก่อน แต่เนี่ยพอซื้อกาแฟเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ เราเดินออกมาข้างนอกเนี่ย ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งครับ เห็นคนถือเยอะมากเลย มันมีขนมอย่างหนึ่ง ซึ่งเราก็มาเจอต้นตอแล้วฮะ เมื่อมาเห็นปุ๊บ มันก็ต้องลองสิครับ มันเป็นคล้ายๆกับมันโถเลยนะ แต่ว่าเป็นสีเหลืองทั้งชิ้นครับ แล้วมันก็คือขนมข้าวโพดนั่นเอง คือรสชาติเนี่ยครับไม่ได้หวานมากนะฮะ แต่ว่า texture มันแบบเนี่ยพอชิมปุ๊บเฮ้ย มันก็คล้ายมันโถนะ จะมีกลิ่นข้าวโพดนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างอร่อยฮะ อร่อยเลยแหละ เขาจะขายประมาณ 3 ชิ้นก็คือ 10 หยวน ซึ่งต้องบอกว่าร้อนมาก <laughs> คือกินเข้าไปแล้วแบบคำแรกคือมันร้อนเลย แต่มันอร่อยจริงๆนะ มันกินแล้วเพลินมากเลย หลังจากนั้นครับเดินไปเรื่อยๆครับจะถึงหนึ่งในสะพานไฮไลท์ของ Fenghuang ครับนั่นก็คือสะพานสายรุ้งนั่นเอง ด้วยความที่เมืองนี้ครับตั้งอยู่บน 2 ฝั่งของแม่น้ำครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นสะพานตั้งอยู่ตามจุดต่างๆในเมืองหลายสะพานเลยแหละ แล้วแต่ละสะพานเนี่ยเขาก็จะออกแบบให้ไม่เหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าสวยทุกอันเลยนะ ซึ่งจะมีสะพานหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย นั่นก็คือสะพานหงเฉียว หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานสายรุ้ง คือแต่เดิมเนี่ยครับใช้ชื่อว่าสะพานหวู่หง สะพานนี้นะครับสร้างขึ้นในปี 1670 และด้วยความที่เป็นสะพานเก่าแก่เนี่ยก็เลยมีการ renovate อยู่หลายครั้งแหละ แต่ก็ยังคงความดั้งเดิมไว้ครับ เป็นสไตล์แบบจีนโบราณที่ดูหรูหรานิดนึง ซึ่งปัจจุบันนะครับนอกจากจะเป็นสะพานที่เอาไว้ใช้เดินข้ามฝั่งแล้วเนี่ยด้านในครับถูกออกแบบให้เป็น 2 ชั้น ชั้นแรกจะเป็นพวกร้านค้าต่างๆ ส่วนชั้นที่2ครับจะเป็นเหมือนกับแกลเลอรี่ศิลปะพื้นบ้าน แล้วก็มีโรงน้ำชาด้วยนะ แต่จะให้สะพานนี้สวยสุดๆเลยครับ ต้องมาตอนกลางคืนนะฮะเขาจะเปิดไฟสวยมาก แล้วก็อีกตอนนึงเนี่ยที่ผมเห็นนะในรูปสวยมากคือช่วงพระอาทิตย์ตกครับ แต่แน่นอนครับเรามั่นใจว่ารอบนี้เราไม่ได้เห็นแน่นอนนะ เพราะว่าครึ้มทั้งวันนะครับฟ้าและฝนก็ตกด้วย คือจะบอกว่าจะถ่ายรูปให้สวยเนี่ยนะครับ เราจะต้องเดินข้ามมาฝั่งตรงข้ามครับ ก็คือเราเดินมาจากสะพานสายรุ้งนี่แหละ เดินทะลุมาครับจนถึงริมน้ำเนี่ย รูปที่ได้เนี่ยมันก็จะถ่ายออกมา ประมาณนี้ฮะ และถ้าสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเอ้ยอาจจะไม่รู้ว่าจะกินอะไรในเมืองนี้ดีครับอาหารจีนก็อาจจะไม่ได้ถูกปากท่านเท่าไหร่ที่นี่ครับเขามีบางร้านนะครับในช่วงเช้าเนี่ยเขาจะเปิดเป็นร้านขายอาหารส่วนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นบาร์จะมีร้านขายอาหารนานาชาติเนี่ยเห็นไหมเราเดินผ่านเนี่ยก็จะมีร้านนี่คือร้านเหล้านะฮะเป็นแบบเป็นไหเป็นโถเลยเต็มไปหมดเลยนะและไม่ได้มีอาหารจีนอย่างเดียวนะครับอย่างเนี่ยร้านที่ผมมากินเนี่ยจะมีพวกแบบข้าวแกงกะหรี่สปาเกตตี้ไก่ทอดซึ่งมันก็ไม่ได้อร่อยมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามันกินได้ครับสำหรับคนที่ไม่ชอบอาหารจีนที่แบบมันๆอะไรอย่างงี้นะอย่างมื้อนี้นะครับคิดออกมาเป็นเงินก็ประมาณ200หยวนหรือประมาณ 1,000 บาทก็ถือว่าราคาไม่ได้แพงมากนะครับหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปต่ออีกที่หนึ่งฮะ และตอนนี้ครับเราก็เดินอยู่ใน Fenghuang เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้เลยนะคือมันจะมีกำแพงป้อมปราการที่ใหญ่ๆเนี่ยอยู่ภายในเมืองกำแพงเหล่านี้เนี่ยแหละครับจะมีประตูหรือว่า gate tower อยู่ตามทิศต่างๆของเมืองด้วยซึ่งประตูแรกที่เรามาครับนี่คือ East Gate Tower หรือประตูตงเหมินเป็นประตูทางฝั่งตะวันออกของเมืองนะครับสร้างขึ้นในปี 1715 ในสมัยราชวงศ์ชิงมีความสูงอยู่ที่ 11 เมตรครับและมีรูปืนอยู่ 9 รูเหนือประตูในอดีตเนี่ยนะครับถูกใช้เป็นหอสำหรับสังเกตการณ์ครับเอาไว้ระวังพวกแบบข้าศึกศัตรูแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของเมืองนั่นเอง แล้วเราเดินมาเรื่อยๆนะครับตามกำแพงเมืองเนี่ยทุกคนจะเห็นนะฮะว่าเป็นไงฮะนี่คือการจัดเต็มของชาวจีนนะฮะคือสาวๆนะครับเขาจะแต่งชุดแบบจัดเต็มมากและทุกคนจะมีช่างภาพส่วนตัวครับผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากบ้านนะครับเป็นแฟนหรือว่าจ้างมาโดยเฉพาะแต่ทุกคนมีจริงๆนะแล้วก็เนี่ยทุกคนก็จะยืนอยู่ตามจุดต่างๆของกำแพงจริงๆเนี่ยผมแอบคิดนะว่าตรงเนี้ยถ้าเราแบบถ่ายรูปแบบตอนไม่มีคนเนี่ยเฮ้ยมันต้องสวยมากแน่เลยแต่ตอนนี้แบบโอ้โหคนนี่แบบเต็มไปหมดเลยนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ได้เห็นอะไรแบบนี้มันก็แบบเพลินดีเหมือนกันซึ่งเราเดินทะลุมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะกลับมาตรงนี้ที่เรียกว่า North Gate Tower เป็นประตูหอคอยที่ตั้งอยู่ทางฝั่งทิศเหนือของเมืองครับสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 1556 ครับในสมัยราชวงศ์หมิงแต่ต่อมาครับในปี 1715 เนี่ยในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยก็ได้มีการสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งและมีการตั้งชื่อประตูนี้ว่าปี้ฮุยเป็นอีกหนึ่งประตูเมืองสำคัญของเมือง Fenghuang นั่นเอง โอเคฮะก่อนที่เราจะเดินกลับโรงแรมนะครับเราจะไปแวะอีกสะพานหนึ่งแต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นไงฮะตอนนี้สองข้างทางของทุกคนนี่คือเมืองที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวคนจีนและผมชอบคนจีนอย่างหนึ่งนะคือแบบเวลาเขามาเที่ยวเนี่ยเขาจะจัดเต็มเรื่องการแต่งตัวมากๆนะครับทุกคนเห็นใช่ไหมคือชุดทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับใส่มาแบบสุดจริงๆนะช่างพงช่างภาพนี่ก็คือแบบตัวโปรนะฮะผมบอกเลยนะว่าใช้ช่างภาพตัวโปรทั้งนั้นกล้องโปรหมดที่สำคัญ prop ครับมีแม้กระทั่งโคมไฟ มีไอ้นู่นไอ้นี่เอาไว้ถือแบบโอ้โหแบบผมยอมจริงๆนะทุกคนนี่คือแบบมาเพื่อถ่ายรูปแบบโอ้โหแบบจัดเต็มสุดๆนะฮะ
นี่สตูดิโอมีให้ดูภาพนะฮะนี่ฮะ เป็นไงแต่ละคน แต่ออกมานี่คือแบบเฮ้ยตอนกลางคืนมันสวยขนาดนี้เหรอเนี่ย
พอเดินผ่านไปเรื่อยๆนะครับพาฝูงชนไปก็จะเป็นอีกหนึ่งสะพานนะครับที่มีชื่อว่าสะพานเสวี่ยเฉียวหรือว่าสะพาน Snow Bridge คือสะพานแต่ละอันในเมือง Fenghuang เนี่ยนะครับก็จะมีการดีไซน์ออกแบบที่แตกต่างกันออกไปนะอย่างสะพานนี้เนี่ยนะครับจะมีเอกลักษณ์เป็นสะพานที่มี2ชั้นและสามารถเดินขึ้นไปด้านบนของสะพานก็ได้นะครับแล้วมองกลับลงมาก็จะเห็นวิวของเมือง Fenghuang แบบว่าวิวสันนะฮะแบบโอ้โหมันสวยจริงๆนะจะเห็นตั้งแต่สะพานก้อนหินไปจนถึงสะพานสายรุ้งนู่นเลยครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศช่วงกลางคืนด้วยของสะพานนี้นะบอกเลยว่าสวยงามอลังการมากเพราะว่ากลางวันเห็นแบบนึงใช่ไหมครับกลางคืน Fenghuang เนี่ยกลายเป็นอีกเมืองนึงเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราเข้าไปพักผ่อนมาแล้วนะครับพอถึงช่วงค่ำๆเนี่ยเราตั้งใจเลยนะว่าจะออกมาในตัวเมืองอีกรอบนึงครับเพราะว่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของการมาเที่ยว Fenghuang เนี่ยก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนฮะและนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับว่าทำไมเราต้องมานอนที่นี่สักคืนหนึ่งเพราะว่ากลางคืนเนี่ยครับเขาเปิดไฟทั้งเมืองนะแล้วก็สำคัญเลยนะฮะถึงจะเป็นเมืองโบราณแต่กลางคืนนี่แบบโอ้โหคุณคึกคักสุดๆนะครับทั้งผับทั้งบาร์ร้านนั่งชิลนี่แบบ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเพียบเปิดเสียงดังสนั่นทุกเพลงนะครับตีกันไปหมดนะฮะผมจนผมงงว่าเขาอยู่กันได้ยังไงโอ้ นี่คือมันกลายเป็นแบบเมือง RCA ไปแล้วนะฮะแต่ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานดีนะครับต้องบอกว่ามันก็เป็นอีก culture หนึ่งนะที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับในเมืองโบราณเท่าไหร่นะแล้วตรงกลางแม่น้ำนะครับเขาจะมีแบบว่าเหมือนการแสดงด้วยนะแล้วก็จะมีเรือที่ล่องในช่วงกลางคืนเนี่ยเราจะได้เห็นบรรยากาศเมืองในอีกมุมนึงครับแล้วก็ได้เห็นโชว์แบบใกล้ๆเลยนะฮะแล้วต้องบอกครับว่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินเล่นถ่ายรูปนี่แหละเพราะว่าเราอยากได้รูปเจ๋งๆตอนกลางคืนนะเดี๋ยวเราจะเลือกเดินไปตรงบริเวณสะพานหินอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาตรง Snow Bridge อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นครับฝ่าฝูงชนครับตั้งกล้องครับทุกคนและวิวที่ได้รูปที่ได้ก็คือแบบนี้ โอเคเนี่ยแหละคือสิ่งที่ห้ามพลาดนะฮะเวลามาที่ Fenghuang คือออกมาถ่ายรูปตอนกลางคืนนะครับจริงๆคือเราอยากเดินไปไกลกว่านี้นะแต่คนมันเยอะจริงๆคือผมงงมากครับว่ายิ่งดึกยิ่งคึกนะฮะยิ่งดึกคนยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยนะครับเป็นสายแบบว่าชอบดื่มนะครับชอบเที่ยวซึ่งรอบที่แล้วตอนผมมาเนี่ยผมก็เที่ยวแหละไปตามผับตามอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเราอายุเยอะขึ้นนะครับผมก็อนามัยจัดนะตอนนี้ก็อยากกลับไปนอนมากกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปนอนกันนะครับในระหว่างนี้เนี่ยเสียงมันก็จะดังไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าประมาณเที่ยงคืนนะฮะเสียงก็จะเงียบแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวเจอกันตอนเช้า อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 2 ที่ Fenghuang ครับ จริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะออกมาถ่ายรูปในตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะ แต่ตื่นมาแล้วก็บินโดรนฮะ ก็จะเห็นบรรยากาศเมือง คือวันนี้อากาศมันไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะฮะ ออกไปเนี่ยก็ไม่น่าจะต่างจากเมื่อวานนะ ก็เลยโอเค ช่างมันละกัน ก็นอนๆเปื่อยๆอยู่ที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะ บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยข้อดีเลยครับ คือคนจะน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครนอนเนี่ยตอนเช้าๆอยากถ่ายรูปให้รีบออกไปนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับฝนไม่ตกนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำในแม่น้ำเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะค่อนข้างใสกว่าเมื่อวานนะ คือเมื่อวานมันจะขุ่นมากนะ ตอนนี้มันเริ่มใสแล้ว แต่ถ้ามาตอนช่วงอากาศดีๆเนี่ยครับ คุณจะเห็นแม่น้ำเนี่ยใสกว่านี้อีกนะ แต่เดี๋ยวก็จะต้องถึงเวลาที่เราจะต้อง move ไปที่ต่อไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันใกล้ๆกับที่ขึ้นรถ shuttle bus กัน โอเค ก็เดี๋ยวเราแบกกระเป๋านะฮะ แล้วก็เดินกลับขึ้นสะพานไปทางเดิม สรุปแล้วก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปแถวๆใกล้ๆกับที่ขึ้นรถบัสดีกว่า เพราะว่าแถวนั้นผมจำได้ครับมันมี KFC ฮะ ก็เดี๋ยวจะแวะไปกิน KFC กันก่อน โอเคฮะ หลังจากกิน KFC อะไรเสร็จนะครับ ตอนแรกจะเรียกแท็กซี่ จะใช้แอปเรียก แต่ปรากฏว่าเรียกไม่ได้นะครับ คือไม่มีรถรับเลย ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปขึ้น shuttle bus คันเดิมเลยฮะ คันเก่าคันเดิม เราสามารถเดินเข้าไปซื้อด้านในได้ครับ แล้วก็นั่งไปที่สถานีรถไฟเหมือนเดิมเลยครับ เพื่อขึ้นรถไฟไปยังเมืองต่อไปนั่นเอง
โอเคครับ ขึ้นมาบนรถเรียบร้อยครับ ทันเวลาพอดีนะ ก็เนี่ยแหละเป็น 2 วัน 1 คืนนะครับ ที่ Fenghuang เมืองโบราณของจีนที่แบบเหมือนเรากำลังย้อนยุคกลับไปในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นหนึ่งเมืองที่แบบมาเที่ยวง่ายนะ เช่นแบบบินลงฉางซาใช่ไหมครับ นั่งรถไฟความเร็วสูงอ่ะ คือมาถึงเลยนะ แล้วก็ต่อรถเข้ามาที่เมือง รถบัสก็ได้ มีรถไฟแบบชมวิวก็มีแล้วแพงหน่อยอันนั้น แต่ได้ดูวิวด้วย นั่งแท็กซี่ก็ได้ฮะ คือหลายหลายวิธีที่เราสามารถที่จะ เดินทางได้นะฮะ โอเคฮะ ก็ มาเที่ยวกันได้นะครับ เที่ยวง่าย โรงแรมก็สวยดี นะ กลางคืนคึกคืนดีนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ